เหลือเวลาเพียงแค่เดือนนิด ๆ เท่านั้นครับ ก็จะถึงวันเริ่มทำภารกิจ One Man and the River ที่ว่ายน้ำข้ามแม่น้ำโขงของโตโน่ ภาคิน ซึ่งตอนนี้เจ้าตัวกำลังฟิตซ้อมอย่างหนักครับ โดยล่าสุดโตโน่ก็ได้ออกมาโพสต์อัปเดตนะถึงการฝึกซ้อมว่า ในรอบเช้าเนี่ยก็ทำระยะได้ หนึ่งพันสองร้อยแปดสิบ เมตรนะอีก สี่สิบ วัน ยังห่างไกลมากๆครับกับเป้าหมาย แล้วก็ประชุมกันต่อในรอบบ่าย พร้อมกับฝนที่ตกลงมาอย่างหนัก แล้วก็ตอกย้ำขออภัยครับ แล้วก็ตอกย้ำความคิดในใจว่าฝนตกน้ำท่วม มาทีนึงเนี่ยเราก็ตื่นตัว พี เอ็ม สองจุดห้า มาทีเราก็ตื่นตัว ภัยแล้งมาทีเราก็ถึงจะตื่นตัวกัน เพื่อนๆครับ การแก้ปัญหาเฉพาะหน้าเป็นสิ่งที่เราทุกคนต้องทำ แต่เชื่อผมเถอะว่าปัญหาหลักและเป็นต้นเหตุของปัญหาต่างๆ มันคือเรื่องของสิ่งแวดล้อม และต้องทำมันอย่างต่อเนื่อง ถ้าเราทุกคนช่วยกันมันจะช่วยทำให้ทุกอย่างดีขึ้น ระบบนิเวศของโลกใบนี้มันสำคัญกับทุกชีวิตเลยนะครับ โลกใบนี้อยู่ได้และยังจะอยู่ต่อไป ถึงแม้จะไม่มีเรา แต่เราอยู่ไม่ได้ ลูกหลานเราอยู่ไม่ได้ ถ้าโลกใบนี้มันพัง เรามาช่วยกันเถอะนะครับ ในตอนที่เรายังมีโอกาส
ขอบคุณทุกคนมากเลยนะครับ ที่ติดตามพวกเราผ่านรายการ Entertainment Day นะฮะ แต่ว่าพวกเราก็มีอีกหลากหลายช่องทางครับ ไม่ว่าจะเป็นทั้งทาง YouTube แล้วก็ทาง Facebook ด้วย ซึ่งก็สามารถไป search กันได้ที่ TrueInside นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ Subscribe กดกระดิ่งกันให้ด้วยนะครับ แล้วก็มีอีกหลากหลายช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยครับ